วันนี้มาเข้าครัวกันกับเปียกปูนกะทิสดรสฟักทองเหลืองๆสวยๆ
เอาถ้วยนี้แล้วกันเนาะดูดิ หอม หอมงาหอมกะทิแล้วก็แบบมีกลิ่นฟักทองอ่อนๆอืม เป็นไง รู้ทำไม นี่ตัวจริง เรื่องของหวาน สวัสดีวันนี้เราจะไปทำนี่เลย เปียกปูนฟักทอง เราอะซื้อน้ำตาลมาผิดใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วน้ำตาลอะมันจะออกสีส้มๆแล้วเราอะก็นึกขึ้นได้ว่าเออ อะเปียกปูนฟักทองนี่แหละ เนี่ยทำเสร็จแล้วเอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะจ๊ะไปดูกันจ้า
เรามานึ่งฟักทองกันก่อนเลย เราจะใช้เนื้อฟักทองประมาณร้อยกรัมถึงหนึ่งร้อยสิบกรัม เป็นเนื้อฟักทองที่สุกแล้วเลยน้ำตาลที่เราเอามาผสมกับน้ำปูนใสแล้วก็คนให้เขาละลาย
เนี่ยนะ
หลังจากนั้นเราก็ไปตวงแป้งกันที่ใช้ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันสำปะหลัง
แป้งที่ กะเอา
แล้วก็แป้งเท้า เนี่ยเราก็มาเช็คฟักทองนะว่าสุกไหมนี่ ถ้าจิ้มลงไปแล้วมันไม่แบบแข็งก็แสดงว่าเนื้อฟักทองสุกได้ที่แล้ว นี่ก็จะเป็นส่วนผสมของเรา ก็จะมีน้ำเปล่าเพิ่มมานะ เอามาปั่นกับเนื้อฟักทอง เราจะปั่นฟักทองกับน้ำพร้อมกันไปเลยให้เนื้อเขาละเอียดแล้วก็นุ่มนี่ เราสามารถเพิ่มรสเนื้อฟักทองได้นะ ถ้าใครอยากได้เนื้อที่มีความเข้มข้นหน่อยก็เพิ่มตัวเนื้อฟักทองได้เลย วันนี้กิฟใช้เนื้อฟักทองหนึ่งร้อยกรัม ก็จะได้เนื้อที่นุ่มละมุนพอดีหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำตาลที่ผสมกับน้ำปูนใสค่อยๆนวดกับแป้ง
หลัง
เราก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆใส่ให้แป้งค่อยๆละลายนะ เราก็จะดูว่าแป้งอ่ะเป็นก้อนไหมหรือว่าละลายเข้ากันดีไหมถ้าใครต้องการความรวดเร็วก็ใช้เครื่องตีแป้งได้นะ
ถ้า
หรือว่าเอาไปปั่นเลย สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่หวานน้อยเหมือนเดิม ถ้าใครอยากหวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลได้เลย เหมือนจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำกะทิให้ดูกะทิก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีกะทิกล่องทั่วไปเลย แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือ แล้วถ้าใครอยากได้ความหอมของกะทิรมควันนะ ก็เพิ่มไปได้เลย แต่ให้สัดส่วนที่น้อยๆนะ ลองแบบปรุงแล้วก็ชิมดู
ก่อน
ที่เราจะกวนเราก็ต้องกรองก่อน เผื่อจะมีแป้งที่ไม่ละลาย หรือว่ามีเนื้อฟักทอง
ที่เขายังโดนปั่นไม่ละเอียด
หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟแรงกวนไปเลย แต่พอเขาเริ่มหนืดนะ เราก็เบาไฟลง เป็นไฟที่เบาสุดๆไปเลยนะ เพราะเนื้อเขายังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆสุกต่อ เสร็จแล้วเราก็มาบีบกันเลย แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบมีหัวบีบ หรือตักใส่ถ้วยโรยงา แล้วก็ราดกะทิไปเลยหอมๆ
ทุกคนดูกันแล้วใช่ไหมว่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูเลย นี่ ชิมถ้วยไหนดี เอาถ้วยนี้แล้วกันเนาะ หน่อนน่ารักมากดูดิ หอม หอมงาหอมกะทิ แล้วก็แบบมีกลิ่นฟักทองอ่อนๆ อุ้ย เดี๋ยวดู ทุกคนดูอ่ะ อืม อื้อหือ อร่อย หนึบหนึบ แล้วก็หอมกะทิลมควันที่เราทำ อืม ไม่อยากจะอวยตัวเองเลยว่าแบบ อร่อยจริง ทุกคน ปึ้ง ต่อไปเราจะเอาเนี่ยแหละ น้ำตาลอันนี้แหละมาทำขายให้หมด นี่เลย ทำเป็นสูตรฟักทองนี่แหละ ดีนะจดสูตรไว้ อืม อร่อยมาก อืม มันนุ่มนิ่มไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ อร่อย ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เมื่อเช้าออกกำลังกายปั๊บ แล้วก็ไปทำนี่ แล้วก็มากินนี่ท้องว่างใดๆก็คือรับน้ำตาลไปเต็มๆ แต่ก็ I don't care กินต่อ นี่เลย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราอะทำไว้เยอะใช่ไหม ทำหลายกล่องเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ที่บ้านเราชิม ก็จะมีพวกป้าๆแม่ๆเรานี่แหละ เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ชิม เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะบอกว่าอร่อยไหม ไปจ้ะ
ตัวจริงมาแล้วขอบ้านมาแล้ว
เร็วชิมเร็วๆทำไม
เออกะทิ
ไม่มีความมั่นจุย
ยาย เป็นไง หนึบไหม
หนุบหนับ หวานน้อยได้
ได้อยู่ใช่ไหมเออ
ได้
อร่อยมาก สุดยอด
นี่ตัวจริง เรื่องของหวาน อร่อยไหม
ไม่มาไงก็เลย
อร่อย
กิบว่าอันนี้มันนึบนะ มันนึบกว่าไอ้
นึกว่าสีเขียว
สีเขียวเออ
เพราะว่ามันได้เนื้อ
พุ่มอยู่ไหน
มันได้
มันได้เนื้อฟักทองเออ
มันได้เนื้อฟักทองอันนี้นะ
เออ
ยอมมา ชวนมาไม่
แล้วอยู่กับใครอ่ะ
กลัวเขาปล่อยทิ้งไว้บ้านนี้
นึกว่าอยู่กับพี่แกง
พี่แกงไม่มา
อร่อยเนาะ
อะไรพักพิง
เออพักพิง
อืม
ยายปุ้มยายปุ้มเรียก
มันนึบกว่านั่นเนาะยายเนาะ
เหลือไว้ให้ด้วย
อ่ะก็จะให้
อ่า
เอาผ้ามาห่มเองเวลานอนอ่ะ
มานอนอยู่นี่
มันนึบอะ
มานอน
มันหนุบธรรมชาติเวอร์
ปู่ก็อยาก
ยายต่อย
ปู่ก็อยากให้หลานไปนอน